ประวัติองค์ยุวเทพท่ามกงเยีย ศาลเจ้าท่ามกงเยียตรัง ศาลเจ้าคู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดตรัง ตอนที่ 2 ภาพจากปก รูปเคารพอันศักดิ์สิทธิ์องค์ยุวเทพท่ามกงเยียสมัยโบราณของจีน ได้อัญเชิญมาจากศาลาเทพเจ้าเต็กเต๋าเต็งมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน โดยบรรพบุรุษชาวจีนที่อพยพมาสร้างฐานะหลักแหล่งในประเทศไทย คือที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เมื่อประมาณ100 กว่าปีมาแล้ว องค์ยุวเทพท่ามกุ้งหยา ท่ามกุ้งหยานี่เป็นสำเนียงเรียกของชาวพื้นเมืองจีนแคะถิ่นกำเนิดของท่าน จึงประดิษฐานในศาลเจ้าถ้ำกุ้งหยาอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาตั้งแต่สมัยนั้น ต่อมาพุทธศักราช 2539 คณะกรรมการของศาลเจ้าในอำเภอตะกั่วป่าได้บูรณะศาลเก่าแก่แห่งนี้ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับทาสีรูปเคารพบูชาขององค์ยุวเทพถ้ำกุ้งหยาให้เป็นของใหม่ทำให้ปิดร่องรอยความเก่าแก่ดั้งเดิม สานุศิษย์ชาวตะกั่วป่า นิยมเรียกท่านตามรูปลักษณ์ของรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์ว่าองค์เทพสามแกะ สันนิษฐานว่าคนจีนโบราณคงสร้างตามบุคลิกลักษณะอดีตสมัยตอนท่านยังมีชีวิต เครื่องทรงเป็นแบบเด็กชายชาวจีนโบราณ ทรงเกศา ผูกรัดผมแกะไว้สองข้าง ผมผู้เล่าเคยได้ไปกราบสักการะบูชาองค์เทพเจ้าถ้ำกุ้งหยาที่อำเภอตะกั่วป่ามาแล้ว ผู้ที่จะไปเดินทางสักการะท่านอาจจะหาได้ไม่ง่ายนัก เพราะกิมซินของท่านประดิษฐานอยู่ที่ชั้น 2 โดยที่ชั้นล่างเป็นร้านตัดผมชาย ให้เราบอกว่าจะขึ้นไปไหว้เทพองค์ถ้ำกุ้งหยา เจ้าของบ้านก็จะอนุญาตให้ท่านขึ้นไป ครับกลับมาต่อเรื่องประวัติขององค์เทพถ้ำกงเยียต่อ ขว้างก้อนหินเรียกนกอินทรีทันใดนั้นบนท้องฟ้าปรากฏมีนกอินทรีสองตัวบินมาส่งเสียงร้องดัง และบินไปเกาะบนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง คนท้องถิ่นสมัยนั้นเชื่อกันว่า ถ้านกส่งเสียงร้องดังขณะที่กำลังบินอยู่ นกอินทรีบอกเหตุพายุจะมา ถ้าเกาะบนกิ่งไม้แล้วร้องหมายถึงฝนกำลังจะตก เพื่อนๆขอร้องให้ยุวเทพช่วยจับนกอินทรีคู่นั้นลงมา แต่ท่านตอบว่า ถ้าขึ้นไปจับมัน มันก็บินหนีไปเสีย ก่อนถึงตัวใครจะจับมันได้ พูดไม่ทันขาดคำเจ้าตัวก็จัดการเอาก้อนหินก้อนหนึ่งขว้างไปที่นกอินทรีคู่นั้น มันทั้งสองก็บินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า ยุวเทพจึงหยิบหินเล็กก้อนหนึ่ง แล้วหลับตาขว้างไปยังนกอินทรีคู่นั้น นกอินทรีทั้งคู่ก็ตกลงมาพร้อมกันบนพื้น เด็กๆทั้งหลายต่างพากันหัวเราะดีใจ วิ่งกูจะไปจับนกอินทรีคู่นั้น เจ้าโตวิ่งนำลิ่วไปก่อนหน้าใครๆ นกอินทรีคู่นั้นกางปีกกว้างใหญ่ของมันแสดงท่าทางดุร้ายเตรียมสู้ โดยมุ่งร้ายตรงไปยังเจ้าเด็กคนโตนั้นทันที เจ้าโตหาได้ระแวดระวังตัวไม่ จึงถูกมันจิกอย่างแรงจนเลือดไหลแดงออกมาเป็นทาง ไม่มีใครกล้าไปตอแยมันอีกเลย ท่านยุวเทพจึงจับนกทั้งคู่ไปเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งมันก็เชื่องราวกับไก่บ้าน เวลาผ่านไปกว่าครึ่งค่อนวันแล้ว ทุกคนเลิกการละเล่นขึ้นขี่งัวของตน แล้วพากันกลับไปยังหมู่บ้าน เด็กๆทั้งหมดก็นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเล่ายังสู่พวกผู้ใหญ่ แต่ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าเป็นไปได้ในครั้งนั้น สุ่มปลาดักกุ้ง โปะดินเหนียวบนตัวงัว กลายเป็นงัวอ้วนพี วันหนึ่ง ยุวเทพนำงัวไปดูแลเลี้ยงบนภูเขา โดยผูกมันไว้กับต้นไม้ใหญ่ แต่ไม่ปล่อยให้มันไปกินหญ้าและดื่มน้ำตลอดทั้งวัน ทิ้งให้มันหิวกระหายน้ำจนตาลาย จวบจนค่ำจึงนำมันกลับบ้านเข้าคอก รุ่งขึ้นในตอนเช้ามืด ยายของท่านเตรียมถังไปเก็บมูลงัวในคอกตามปกติเพื่อใช้เป็นปุ๋ย ซึ่งทุกบ้านล้วนอาศัยมูลสัตว์ทำปุ๋ยกัน แต่วันนั้นไม่เห็นงัวขี้และเยี่ยวดังเช่นเคย เมื่อยายจูงงัวออกมาจากคอก ท้องงัวนั้นแฟบแห้งไปทั้งซ้ายและขวา จึงได้รู้ว่างัวไม่ได้กินอะไรแต่วันวาน เพราะไม่มีมูลทั้งขี้และเยี่ยวถ่ายออกมาแม้สักนิด ยายจึงโวยวายขึ้นมา เพราะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะได้ยินเด็กๆพูดกันเมื่อเย็นวันวานให้ได้ยินแว่วๆว่า ยุวเทพนำงัวไปผูกโดยไม่ให้กินหญ้าและดื่มน้ำ สภาพของงัวเป็นเช่นนี้แสดงว่างัวต้องอดน้ำอดหญ้าอย่างแน่นอน ยายจึงถามและพูดกับยุวเทพว่า เราทั้งบ้านล้วนต้องอาศัยงัวทำงานเพื่อยังชีพ เมื่อวานเจ้านำไปผูกไว้กับต้นไม้ไม่ให้มันไปกินหญ้าดื่มน้ำ และทิ้งปล่อยให้มันหิวถ้างัวตายลงเราไม่มีงัวไว้ใช้งานก็ต้องอดตายเช่นกันรู้ไหม เจ้าจะทำอย่างไร ยุวเทพยอมรับผิดต่อยายและว่าจากนี้ไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้งัวกินอิ่มทุกวัน เมื่อวานนำงัวไปผูกไว้ที่ต้นไม้ ตัวเองมัวแต่ไปทะเลดักกุ้งจนลืมนึกถึงงัว วันนี้ต้องนำงัวไปเลี้ยงให้มันอิ่มหนำสำราญ ยายจึงพยักหน้าด้วยความพอใจ ที่ทะเล ในยุคโบราณสมัยนั้นเครื่องมืออุปกรณ์โบราณที่ใช้ดักกุ้งสุ่มปลาไม่ดีนัก ตรงกันข้ามกับฟ้าดินอากาศกลับดีมากเพราะฝนตกต้องตามฤดูกาล ความอุดมสมบูรณ์ในแดนจีนใต้ถิ่นเจียงหนานเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำทั้งในทะเลและตามลำคลอง ทุกคนทุกแห่งล้วนเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านอู่ข้าวอู่น้ำ ลำธารสายน้ำใสสะอาดสามารถมองเห็นหมู่กุ้งปูปลาที่กำลังว่ายอยู่ด้วยตาเปล่าและจับได้อย่างง่ายดาย พ้นฤดูหนาวเริ่มฤดูใบไม้ผลิย่างเข้าเดือน3อากาศกำลังอบอุ่น ในลำธารสายน้ำไหลเอื่อยๆ หมู่ฝูงปลาว่ายน้ำไปเป็นกลุ่มๆตามสายน้ำซอกโขดหินมีฝูงกุ้งน้อยตัวใสๆว่ายวนเป็นมื้ออาหารอันโอชะของมนุษย์ ในช่วงเวลานั้นเหล่าพวกเด็กๆทั้งหลาย รวมทั้งท่านยุวเทพ ได้นำงัวไปยังที่แห่งนี้ทุกวันปล่อยงัวไปหาหญ้ากินเองโดยเสรี ส่วนเด็กๆก็ช่วยกันสุ่มดักจับกุ้งปลากัน วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อมาถึงลำธารแล้ว เจ้าโตพูดว่า เราทุกคนออกแรงให้มากเป็นพิเศษหน่อย ดักจับปลาจับกุ้งเพื่อเป็นมื้อกลางวันสำหรับวันนี้ ยุวเทพไม่พูดไม่สนใจ จูงวัวของตนออกไปจากกลุ่มยังต้นไม้แล้วผูกวัวไว้ที่ใต้ต้นไม้ เด็กอื่นๆต่างกระโดดตามเจ้าโตไปในลำธารสุ่มดักกุ้งและปลากัน ยุวเทพยืนตรงริมธารดูเหล่าเพื่อนๆในน้ำกำลังดักกุ้งปลากันอย่างสนุกสนาน เจ้าโตบอกให้ยุวเทพรีบๆลงน้ำมีกุ้งมากมายช่วยกันจับมันหน่อย ยุวเทพเมินเฉยไม่สนใจ เจ้าโตคะยั้นคะยอให้มาแข่งขันกันจับกุ้งดู เพราะคราวก่อนนั้น เจ้าโยนหินเพียงครั้งเดียวก็จับนกอินทรีได้ทั้งสองตัวสำหรับวันนี้จะมาลองแข่งกันดับจับกุ้งกับข้าที มีเจ้าเท่านั้นแหละที่สู้กับข้าได้ รีบๆลงมาถามเถอะ ยุวเทพตอบว่า เจ้าจับดักกุ้งได้ พวกเจ้าก็กินกันเองเถอะ ข้าไม่จับข้าก็ไม่กิน เวลาผ่านไปสมควร เด็กๆสุ่มดักจับกุ้งได้มากมาย เมื่อขึ้นจากน้ำต่างก็แยกย้ายกันไปหาฟืนและหญ้าแห้งมาก่อไฟ หุงต้มกุ้งปลากัน บางล้างหม้อ บางก็เตรียมการก่อไฟนำปลากุ้งใส่ในหม้อ ต้มนานจนได้ที่พอแก่เวลา ไฟก็ลุกโชนปกติอยู่ไม่ขาดฟืน แต่น้ำในหม้อกลับเย็นเยือกทั้งกุ้งทั้งปลายังคงว่ายวนเวียนไปมาในหม้อ เด็กๆเพื่อนๆต่างพากันประหลาดใจ สงสัยจะเป็นฝีมือยุวเทพแน่นอนทีเดียว จึงเกิดเหตุประหลาดอีกแล้ว กุ้งปลาที่ต้มอยู่ในหม้อทำยังไงก็ไม่ยอมเดือดสักที ทุกคนพากันไปถามยุวเทพว่า วันนี้มีเรื่องประหลาดชวนให้แปลกใจอีกแล้ว กุ้งปลาต้มยังไงก็ไม่เดือด เชิญเจ้ามาช่วยเหลือหน่อยเถอะ ยุวเทพหัวเราะพูดว่า พวกเจ้าหมดความสามารถจะต้มปลากุ้งเหรือ มาสิข้าจะช่วยต้มให้ก็ได้ แต่พวกเจ้าจะต้องสัญญาก่อนว่า จะไม่มาคะยั้นคะยอขอให้ข้าต้องกินกุ้งกับปลากับพวกเจ้านะ เพื่อนๆจึงตอบตกลง ยุวเทพจึงทำให้น้ำนั้นเดือดและกุ้งปลาจนสุกในที่สุด เจ้าโตนำหม้อที่ต้มกุ้งปลาเดือดแล้ว วางลงบนพื้นหญ้า ให้น้ำค่อยเย็นลงก่อนจึงนำมากินกัน ทุกคนต่างขอบคุณท่านที่ได้ช่วยต้มอาหารให้ พร้อมเชื้อเชิญให้ท่านรับประทานอาหารด้วย ยุวเทพตอบว่าข้าบอกแต่ต้นแล้วไงว่าไม่กิน วันนี้ไม่จับกุ้งก็ไม่กินกุ้ง ไม่ต้องมาชักชวนข้า พวกท่านกำลังหิวเชิญรีบกินกันเถอะ พูดจบยุวเทพก็ปีนขึ้นไปนั่งเล่นบนต้นไม้ เจ้าโตชวนเพื่อนๆให้เริ่มรับประทานอาหารกันได้แล้ว แต่เมื่อเปิดหม้อดูในหม้อหาได้มีกุ้งไม่ได้ตัวเดียว มีแต่น้ำเปล่าๆ ทุกๆคนต่างแปลกใจยิ่งกับเหตุการณ์ประหลาด ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าต้องเป็นฝีมือของยุวเทพแน่นอน ทุกคนจึงเรียกยุวเทพมาดู ยุวเทพหัวเราะชอบใจพูดว่า พวกเจ้ากินกุ้งหมดแล้วยังมาเรียกข้าให้ดูทำไม แล้วยังจะมาสงสัยข้าอีกทำให้ทุกคนชะงักไม่รู้จะโต้ตอบอย่างไรดี ปันก็เหลือบเห็นกุ้งเต็มหม้อพวกเด็กๆต่างพากันแปลกใจ ทั้งดีใจกันอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณท่าน จึงได้เริ่มกินกุ้งปลากันสำราญเพลิดเพลิน กินกันนานจนอิ่มแป้ไปตามๆกัน แต่ปลาและกุ้งหาได้พร่องไปไม่ ยังคงเต็มหม้อเหมือนเดิม ทุกๆคนในใจนั้นล่วงรู้ว่า ยุวเทพไม่ใช่ธรรมดาสามัญปุถุชนเช่นคนอื่นๆทั่วๆไป แม้อาทิตย์จะลับฟ้าไปแล้วงัวยังคงผูกอยู่กับต้นไม้ วันนั้น งัวหนุ่มทั้งหิวและกระหายน้ำ ยุวเทพจัดแจงจูงงัวนั้นไปยังริมลำธารเพื่อให้มันดื่มน้ำ ขณะเดียวกันก็หยิบเอาดินเหนียวในลำธารโปะไปตามลำตัวของงัวนั้นทั้งตัวเพียงชั่วครู่ งัวหนุ่มที่ผอมแห้งก็ค่อยๆกลายเป็นอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงล่ำสันขึ้นทันตา ตัวก็ใหญ่โตขึ้นจนตัวเท่าช้าง เด็กๆทุกคนเห็นต่างพากันหัวเราะขำขันกับสิ่งที่เป็นไปเช่นนั้น หัวเราะกันยาวนานกับอิทธิฤทธิ์ขององค์ยุวเทพ เจ้าโตรีบขี่งัวของตน ควบนำหน้ากลับไปบ้านยังหมู่บ้านตรงไปแจ้งข่าวดีให้กับยายของท่านยุวเทพทราบ ยายทั้งเชื่อครึ่งยังสงสัยครึ่งข้องใจในเหตุการณ์นั้นก็พอดีเห็นหลานชายกำลังขี่งัวของตนกลับมาบ้าน แต่งัวตัวนั้นได้เปลี่ยนกลายเป็นแข็งแรงใหญ่โตและอ้วนท้วนล่ำสันยายพอใจมากและหัวเราะเสียงดังด้วยความยินดีจนไม่รู้จะพูดอย่างไรดี ได้แต่เอามือลูบไล้ไปมาตามตัวของงัวนั้นไม่ยอมหยุด สิ่งนี้ประจักษ์แจ้งจิตใจของทุกคนว่า อิทธิฤทธิ์เช่นนี้หาไม่ได้แล้วกับบุคคลใดในใต้หล้า ท่อนไม้ฟาดหญ้าเตียนเป็นหน้ากองเสกใบไม้เป็นป่า บ้านไม้เถียนชุนนอกจากมีที่เลี้ยงงัวไปกว้างไกลสุดสายตา ในหมู่บ้านผู้คนทุกครัวเรือนต่างมีงานยุ่งตลอดฤดูทำนาที่มาถึง รวมทั้งบ้านของยายท่านยุวเทพก็เฉกเช่นเดียวกับบ้านอื่นๆของชนบทที่ต้องรีบตระเตรียมไปทำนา ยายเรียกให้ท่านยุวเทพไปช่วยไถนาท่านรับปากว่าจะไปจะรับผิดชอบงานทั้งหมด แต่แล้วท่านกลับไปลำธารกับกลุ่มเพื่อนๆเที่ยวจับปลาดักกุ้งเย็นวันนั้นจึงไม่ได้ไปไถนาเตรียมไว้ อีกวันถัดมาถึงเวลาที่ดำนา ยายไปที่นาเห็นหญ้ารกทั่วทั้งทุ่งไม่ได้เตรียมไถพื้นที่สำหรับดำนาเลย ยายรู้สึกโกรธเป็นหนักหนากลับไปถามยุวเทพถึงงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำท่านตอบยายว่าไม่มีอะไรต้องห่วงจะทำให้เดี๋ยวนี้แหละ เรื่องเล็กๆไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรท่านก็ถือมีดไปที่ท้องนาจัดการฟาดฟันหญ้าครั้งแล้วครั้งเล่า จนหญ้าเตียนเสมอ อีกทั้งปรับพื้นที่ดินสูงต่ำให้เรียบเสมอกันด้วยวันรุ่งขึ้น ถึงเวลาพร้อมที่จะปักดำได้ท่านยุวเทพจึงบอกยายให้ไปดูซึ่งก็ได้เห็นเป็นจริงดังที่พูด วันรุ่งขึ้นเช้านั้นทุกๆคนในครอบครัวของยายก็ไปนาเพื่อปักดำการปักดำเป็นไปรวดเร็วมากขนาดแล้วขนาดเล่านาที่กว้างสุดสายตาไปไม่สิ้นสุด ต้องปักดำไปเรื่อยๆจนถึงช่วงบ่ายตะวันคล้อยใกล้จะตกดินทางด้านภูเขาแล้ว การปักดำก็ยังไม่จบสิ้น ท่านยุวเทพบอกยายของท่านว่า วันนี้คงจะปักดำไม่หมดพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เถอะ แล้วยุวเทพก็เดินไปริมทางเก็บใบไม้จำนวนหนึ่งโปรยลงไปในน้ำในนาข้าว ทันใดนั้นใบไม้ทั้งหมดก็ได้กลายเป็นปลาทุกคนก็รีบไปจับปลาเหล่านั้นกัน ได้ปลาเต็มข้องเต็มตะกร้าต่างก็ดีใจ โดยเฉพาะยายมีความสุขเบิกบานใจยิ่งกว่าใครๆจนเย็นวันนั้นไม่มีคำพูดใดๆจะกล่าวอีกแล้ว ล้างโอ่ง เมื่อถึงเทศกาลสารทเดือนห้าทุกบ้านเรือนจะต้องนำภาชนะจำพวกโอ่งไหหรือตุ่มต่างๆที่ใช้ใส่ผักดองออกมาล้างทำความสะอาด โดยแต่ละบ้านต่างก็ขนเอาโอ่งไหตุ่มทั้งใบใหญ่ใบเล็กใบน้อยหลายขนาดเหล่านั้นไปล้างที่ริมลำธารใกล้ๆบ้านนั่นเอง สำหรับยุวเทพจัดแจงเอาโอ่งสำหรับหมักผักดอง2ใบจากเรือนไปเข้ากลุ่มเพื่อนบ้าน เพื่อล้างณบริเวณฝั่งริมลำธาร เมื่อถึงที่ลำธารแล้วโอ่งคู่นั้นถูกวางตั้งไว้เฉยๆที่ริมฝั่ง ส่วนตัวเองนั้นไปลอยคอ ไล่ดักปลาว่ายน้ำสนุกกับเพื่อนๆในกลุ่มเด็กๆ หลายคนที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานกันอยู่หาได้ใส่ใจ ทำการล้างโอ่งทั้งสองใบให้สะอาดไม่ เล่นน้ำสำราญใจจนพอแล้วจึงขึ้นจากน้ำก็คว้าโอ่งคู่นั้นกลับไปบ้าน ยื่นไปที่ตรงหน้าของยายพร้อมกับพูดว่า ยายล้างโอ่งไม่เรียบร้อยแล้วตามที่ยายสั่งแล้วนะ ยายส่ายหน้าทำท่าทางไม่เชื่อคำพูดแล้วตอบว่า เมื่อกี้ข้ายืนดูเจ้าอยู่เห็นวางโอ่งแล้วก็มัวสนใจเล่นน้ำกับเพื่อนในลำธารเสียนี่โอ่งจะสะอาดได้อย่างไรยังไม่ได้หยิบล้างเลย ยุวเทพเห็นยายไม่ยอมเชื่อจึงยื่นมือซ้ายจับโอ่งชูขึ้นสูงในขวากำหมัดแล้วต่อยอย่างแรงไปที่ก้นโอ่ง ใบนั้นดังเปี้ยงน่าประหลาดใจเลยเช่นนั้น ด้านในของโอ่งใบนั้นพลิกกลับออกมาเป็นด้านนอกโดยกำปั้นเพียงแค่ต่อยครั้งเดียวเท่านั้นมันเกิดสิ่งมหัศจรรย์โอ่งกลับด้านในเป็นด้านนอกได้ ด้วยฤทธิ์เหนือที่สามัญชนจะสามารถทำได้แล้วยื่นไปที่ตรงหน้าของยาย พร้อมกับถามยายว่า สะอาดแล้วยังจะพลิกโอ่งอีกใบให้ดูก็ยังได้นะ ยุวเทพลุกล้าวถามยายเมื่อยายมาดูแล้วก็ได้แต่สั่นหน้าและพูดว่า พอแล้วพอแล้ว จะรีบพลิกโอ่งกลับคืนมาให้เหมือนเก่าเสียที่เถอะ ยุวเทพชูกำปั้นแล้วต่อยอย่างแรงที่ก้นโอ่งเสียงดังเปรี้ยงคราวนี้โอ่งพลิกกลับเอาด้านนอกออกมาเหมือนเดิม ยายรู้ว่าหลานสำแดงอิทธิฤทธิ์ล้อยายเล่นอีกแล้วนั่นเอง ขึ้นเขาไปตัดหญ้า ฤดูใบไม้ผลิที่วนเวียนมีอีกครั้งอากาศในตอนเช้าตรู่กำลังเย็นสบายลมอ่อนพัดผ่านไปเอื่อยๆ หมู่แมกไม้ป่าบ้านไม้เถียนชุนมีเสียงเสียดสีดังซ่าๆของใบไม้น่าฟังชวนให้ประทับโสต ราวกับทักทายผู้สัญจรที่เดินผ่านไปมา ไม้ดอกขี้กีบบานทั้งน้อยใหญ่เสกสรรป่ามีสีหลากหลายให้ต้องตา เหมือนกับจะแย้มยิ้มต้อนรับผู้คนด้วยไมตรีทิวทัศน์งามจับจิตเหมือนจิตรกรเอกฝีมือเลิศบรรจงฝากภาพทิวเขาลำธารและแผ่นดินอันเขียวชอุ่ม ยามทัศนาล้วนแล้วแต่สุขเบิกบานใจ เกษตรกรชนบทยามเสร็จสิ้นงานไร่นาล้วนแต่รีบเร่งงานเพื่อไปหาหญ้ามาเป็นเชื้อเพลิงที่บนภูเขา ไว้ใช้ยามหน้าขาดแคลน ยายเรียกให้ยุวเทพติดตามผู้อื่นชาวหมู่บ้านทั้งหลายไปตัดหญ้า บนภูเขายุวเทพรับคำสั่งก็หยิบตะกร้าเล็กใบหนึ่งสอดคานหาบขึ้นบ่าตามผู้อื่นไปบนภูเขาที่ดานดาษไปด้วยหญ้าท่วมศีรษะ ยุวเทพตัดหญ้าโดยหวดมีดไปมาทั้งซ้ายและขวาและเหนือใต้ออกตกได้หญ้าจำนวนหนึ่งก็ใส่ไว้ในตะกร้าเล็กใบนั้นเสร็จสรรพท่านก็ปีนขึ้นไป นอนพักบนต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้บริเวณนั้น บ่ายแล้วผู้คนทั้งหลายเสร็จงานต่างก็เตรียมลงจากภูเขา ยุวเทพก็ติดตามชาวบ้านนั้นกลับบ้านเช่นกันเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ยายเห็นหลานชายนำตะกร้าใส่หญ้าเพียงใบเล็กๆใบหนึ่งกลับมาบ้านจึงโกรธแล้วต่อว่ากับยุวเทพอย่างเสียอารมณ์ คนอื่นตัดหญ้ามาฟ่อนยักษ์ส่วนเจ้าตัดหญ้าใส่ตะกร้าเล็กๆอย่างนี้กลับมาเจ้าหมูไปเล่นอยู่นะสิ ยุวเทพพูดกับยายว่า อย่าติว่าน้อยข้าตัดหญ้ามาให้มากมายแล้วยายนำไปตากสิ เมื่อยายไปที่ลานดินหน้าบ้านเอาหญ้าในตะกร้านั้นมาคลี่ตาก ทั่วทั้งลานดินหน้าบ้านเต็มหมดบนพื้นที่แต่หญ้าในตะกร้าเล็กก็ยังไม่หมด ยายหยิบเอาหญ้าตากทั่วทุกที่ว่างของลานดิน จนเหงื่อไหลเหนื่อยอ่อนทั่วทั้งตัว หลานชายจึงเดินมาบอกยายว่า อย่าทำให้เหนื่อยยากไปเลยยายจะเอาเมื่อไหร่ข้าจะไปเอามาให้ได้เสมอ ยายอย่าร้อนใจไปเลย สะกดเสือให้เชื่อง หลายร้อยปีในอดีตกาลมนุษย์ยังไม่มีปืนเพียงใช้แต่มีดเป็นอาวุธ พวกสัตว์ป่าดุร้ายมีมากบนภูเขาเก้ามังกรมีแต่ต้นไม้หนาทึบเป็นป่าดงทั้งหมด นอกจากที่เป็นบริเวณหมู่บ้านทุ่งข้าวนาและสวนเท่านั้นที่มีผู้คนให้พบเห็นนอกเหนือจากบริเวณนั้นของหมู่บ้านแล้วล้วนแต่เป็นป่าดงดิบ มีงูเสือ สัตว์ป่าดุร้ายที่อาศัยอยู่มากมายทั่วไปในป่าดงไพรหนาทึบนั้น ในหมู่บ้านมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่หนาแน่นสัตว์ป่าดุร้ายมักแอบเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านกินหรือจับคนในบ้านที่อยู่ใกล้เขตป่ากิน ล้วนแต่เต็มไปด้วยภัยอันตรายนานาประการในดินแดนใกล้เขตป่าของหมู่บ้านแห่งนี้ ยามที่ผู้คนต้องการฟืนในป่าบนภูเขาจึงต้องรวมกลุ่มกันนำมีดพร้าไปตัดฟืน โดยมีสุนัขนำให้มันเดินหน้าสำรวจทางไปก่อนเสมอ มีครั้งหนึ่งบนภูเขาเก้ามังกรเกิดเหตุการณ์ที่น่าตื่นตกใจกลัวขึ้น เมื่อกลุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่ตัดฟืนกันยุวเทพพร้อมกับเพื่อนเด็กๆก็ติดตามกลุ่มผู้ใหญ่ประมาณ10กว่าคนนั้นขึ้นไปด้วย เมื่อถึงบริเวณเชิงเขาเก้ามังกรสุนัขนำทางได้กลิ่นสาบเสือ มันตกใจจนเข่าอ่อนไปทันทีทันใดพร้อมกับรีบถอยหนีห่างและเขย่าหางสั่นไปมา มันร้องเห่ากรรโชกเสียงดังลั่น แสดงถึงลักษณะอาการที่หวาดกลัวอะไรอย่างหนึ่ง กลุ่มคนเข้าป่าต่างก็ตกใจกลัวขันหนีดีฝ่อกันหมด พวกเด็กๆเมื่อมาทันกลุ่มผู้ใหญ่ก็ตกใจกลัวตามไปด้วยขณะนั้นมีเสือซึ่งได้กลิ่นของสุนัขก็รีบกระโจนจะเข้ามากินสุนัขด้วยเช่นกัน ความตกใจหวาดกลัวจนลืมตัวของผู้ใหญ่กลุ่มนั้นต่างก็ทิ้งมีดพร้าทั้งหมด แล้วพากันเผ่นหนีตายพร้อมกับร้องลั่นวิ่งสุดชีวิตทันที ทันใดนั้นยุวเทพจึงก้าวไปข้างหน้าของทุกคนร้องบอกว่า อย่าได้ตกใจกลัวกันเลยข้าอยู่ที่นี่ พูดไม่ทันขาดคำเสือตัวนั้นก็กระโจนพร้อมคำรามเสียงดังเข้ามาหาท่านทันที ยุวเทพก็พลิกตัวหลบแล้วใช้มือซ้ายยึดหางของเสือไว้ เสือพยายามสะบัดดิ้นรนให้หลุดแต่ดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุดมันจึงหยุดอยู่ตรงนั้น แล้วท่านจึงเดินเข้าไปใกล้ตัวเสือพร้อมกับกระซิบพูดอะไรเบาๆหลายคำแล้วจึงปล่อยเสือไป เสือสงบอารมณ์จนเชื่องลงแล้วแกว่งหางของมันวิ่งหนีเข้าไปในป่าหายลับตาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยื่นขาแทนฟืนล้อยาย ในประเทศจีนตามหมู่บ้านต่างๆนิยมประเพณีไหว้เจ้าที่ในห้องครัว เมื่อถึงวันสิ้นปีทางจันทรคติเดือน12วันที่24ตอนกลางคืนทุกครัวเรือนจะเตรียมการเพื่อส่งเทพเจ้าแห่งครัวเรือนของตน ซึ่งถือว่าเป็นเทวดาอารักษ์ครัวให้ขึ้นสวรรค์เพื่อไปรายงานผลการกระทำของมนุษย์ในบ้านที่ท่านดูแลรักษา กับองค์เทพเง็กเซียนฮ่องเต้บนสวรรค์ว่า เทพอารักษ์แห่งบ้านนั้นๆได้รับการกราบไหว้บูชาจากบุคคลในครอบครัวนั้นกี่ครั้ง ในแต่ละปีมีการสร้างกุศลกรรมดีอะไรบ้าง ในวันนั้นทุกๆคนจะต้องพูดแต่คำที่เป็นมงคล ไม่พูดคำหยาบคาย คนสูงอายุในบ้านจะนึ่งขนมหวานที่มีนามเป็นมงคลในกระทะใบใหญ่ไว้เซ่นไหว้เทพเจ้า ซึ่งบอกความหมายว่าพูดแต่คำพูดหวานไพเราะตลอดทั้งปี ยายของยุวเทพได้เตรียมการนึ่งขนมเข่งเหมือนที่บ้านอื่นๆได้กระทำโดยให้ยุวเทพเฝ้าดูแลกระทะใบใหญ่ที่กำลังนึ่งขนมอยู่ไม่ให้ไฟมอดลง ใช้เวลานานประมาณ6 ชั่วโมงอยู่ข้างๆกระทะใบนั้น แต่ยุวเทพได้เอาฟืนออกจากเตาไฟทั้งหมด แล้วใช้ขาของตนใส่เข้าไปเผาแทนฟืน ไฟกำลังลุกไหม้อย่างร้อนแรงทำให้ยายตกใจเกรงว่าขาของหลานชายจะถูกไฟไหม้ ยายจึงรีบดับไฟและอุ้มหลานดึงขาออกมาพร้อมหายามาให้ เมื่อมองดูที่ขาก็เห็นขานั้นคงปกติไม่เป็นอะไร ท่านยุวเทพจึงบอกยายว่า เห็นไหมขาของข้าไม่เป็นอะไร ยายไปนอนเถอะ แล้วท่านก็ยื่นขาเข้าไปใหม่ ยายก็รู้ว่าหลานชายคนพิเศษมีอิทธิฤทธิ์ไม่เหมือนใคร ยายเพลียจึงไปเข้านอน ตอนเช้ายายก็เปิดฝากระทะดูขนมที่นึ่งสุกแล้วด้วยความพอใจ แต่ผ่านดูรอบๆทำไมถึงโล่งไปหมดไม่มีทั้งโต๊ะและเก้าอี้เห็นสักตัว จึงไปปลุกหลานด้วยความเดือดในอารมณ์ เมื่อหลานงัวเงียออกมาจากที่นอนยายถามว่า โต๊ะเก้าอี้หายไปไหนหมด หลานชายก็ทำท่าประหลาดใจตอบว่า เมื่อคืนยังมีอยู่ครบได้ปิดประตูลงกลอนแล้วเข้านอนจะหายไปได้อย่างไรล่ะยายพูดด้วยความสงสัย ไม่ต้องใช้ไม้ฟืนแต่โต๊ะเก้าอี้หายไปหมด หมายความว่าเจ้าเอาไปทำฟืนหมดแล้วใช่ไหม ยายเกือบจะร้องไห้ตรุษจีนแล้วไม่มีโต๊ะกับเก้าอี้ยายกังวลใจมากยุวเทพบอกว่า ของเก่าเกินไปแล้วยายจะเอาไปใช้ทำไมตรุษจีนแล้วก็ต้องใช้ของใหม่ๆสิ ยายขึ้นไปข้างบนดูสิมีโต๊ะเก้าอี้ใหม่ๆให้ยายเอามาฉลองปีใหม่นะของเก่าๆควรไปเผานั้นถูกต้องแล้ว ยายรู้ว่าไม่เคยมีโต๊ะและเก้าอี้ใหม่ๆจะเชื่อหรือไม่ลองขึ้นไปชั้นบนพิสูจน์ดู เมื่อเห็นโต๊ะและเก้าอี้ใหม่ๆเต็มไปหมดยายจึงดีใจหัวเราะจนน้ำตาไหลหายโกรธเป็นปลิดทิ้งในบัดดล เรื่องราวประวัติขององค์ยุวเทพท่ามกงเยี้ย ยังมีต่อในตอนหน้านะครับ เป็นตอนจบ โปรดติดตามรับฟังในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ